หนุ่มกรรชัยและรายการค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายท่านรู้จักกันนะคะ เขามีชื่อเสียงจากการเป็นนักแสดงและพิธีกรนั่นเองเลยค่ะ แน่นอนว่าในตอนนี้เองเนี่ยก็ทำรายการโหนกระแส ที่ต้องบอกเลยว่าได้รับกระแสดีมากๆเลยค่ะ และสำหรับคุณหนุ่มกรรชัยเองนะคะ ที่แม้จะได้พูดความในใจผ่านทางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ไปแล้ว ในกรณีของหลวงปู่แสงค่ะว่า จะถูกโซเชียลจี้ถามว่าทำไมไม่เอาหมอปลามาออกรายการมาเคลียร์ให้ชัดถึงประเด็นดังกล่าว รวมไปถึงการถูกกล่าวหาว่าพิธีกรคนดังโดยนำเอาเรื่องอาการป่วยของหลวงปู่แสงเนี่ยมาเปิดประเด็นในรายการโหนกระแสในวันศุกร์ที่ผ่านมา จนเจ้าตัวถึงก็ต้องพูดย้ำอีกครั้งว่าก่อนจบรายการโหนกระแส ถึงดราม่าดังกล่าวว่าทำไมถึงไม่เชิญหมอปลามาออกรายการ รวมไปถึงได้ตัดพ้อถึงขั้นอยากเลิกทำรายการ แต่ถ้าตนเองเนี่ยเป็นผู้วิเศษก็อยากจะทำตามใจทุกคน ไหนๆจะพูดแล้วก็พูดอีกทีแล้วกัน กับคอมเมนต์ที่ว่าผมเนี่ยไม่กล้าทำเรื่องหลวงปู่แสง ผมเคารพหลวงปู่แสง สำหรับหมอปลาผมติดต่อไปแล้ว แต่เขาก็ไม่มาพูด ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง และไม่ได้เอาเทปโหนกระแสที่มีการสัมภาษณ์หมอเกี่ยวกับกรณีหลวงปู่แสง ที่สัมภาษณ์ญาติหลวงปู่แสงลงโซเชียล ซึ่งญาติเขาเองก็อยากจะเคลียร์ ผมก็เลยให้หมอปลาเป็นคนพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมต้องการให้หมอปลาอธิบายเกี่ยวกับอาการนี้ และกลายเป็นว่าคนกลุ่มหนึ่งตัดคลิปช่วงสั้นๆ แล้วก็ไปจี้ ไปชี้นำ ไปเปิดประเด็น ผมยืนยันว่าไม่ได้ชี้นำ มันมีข่าวมาก่อนหน้าแล้ว ไม่เชื่อถามญาติหลวงปู่แสงที่มาออกรายการในวันนั้นก็ได้ทางด้านของหลวงปู่แสงที่แถลงพูดเหมือนหมอที่ออกมารายการ ผมก็งงเหมือนกันว่ากล่าวหาผมว่าเข้าข้างหมอปลาเลยไม่ได้สัมภาษณ์ ผมก็อยากให้เขามา ผมบอกเลยว่าใครรู้จักหรือติดต่อได้ ผมก็อยากให้เขามาเหมือนกันนะ ตัวผมเองอะไรที่เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีอะไรก็ตามที่ผมพูดไปแล้วเป็นสิ่งที่ไปล่วงเกินหลวงปู่แสงก็ทำให้ท่านไม่สบายใจ รู้สึกผิดต้องกราบขอโทษ ผมต้องกราบขอขมาทางหลวงปู่แสง แล้วก็ผมไม่อยากให้ใครไม่สบายใจกับการดำเนินรายการ ผมก็เป็นคนชัดเจน ผมไม่ได้มีอคติ ส่วนในมุมหมอปลาก็รออยู่ ถ้ามาออกรายการก็จะถามให้ ถ้าเขามาถามรายการนะ อยากให้มา ถ้ามาก็ดี ผมได้เรตติ้ง และบางคนก็บอกว่าอยากสัมภาษณ์วันนี้เนี่ยแอนนา อะไรก็ไอ้หนุ่ม แต่แอนนาเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศ เรื่องบางเรื่องไม่ใช่ว่าคุณอยากได้อะไร คุณจะต้องทำให้ได้ ถ้าผมเป็นผู้วิเศษนะ ผมจะเสกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการให้ได้หมดเลย ผมเหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจจริงๆ คนนี้เนี่ยอยากได้แบบนี้ คนนั้นอยากได้แบบนั้น ทุกวันอย่าเชื่อหรือเปล่า นอนตีหนึ่งตีสอง เพราะต้องมาเคสพวกนี้แหละ ที่ต้องมาออกอากาศทุกวัน จนอยากจะเลิกทำรายการเลยนะ แต่ก็ไม่สามารถจะบอกใครได้ คนที่อยู่ในเพจเข้าใจตัวผม ผมก็ต้องขอบคุณนะ ผมไม่ได้มีเจตนาจะก้าวล่วงเกินใคร แค่อยากจะเล่าให้ฟัง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของคุณหนุ่มเปิดเผยค่ะ